วันนี้มาถอนหอมนะคะ ถอนหอมไปด้วย ถอนหญ้าไปด้วย <laughs> โอ้โห ไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียว หญ้า ถอนเอาไปให้กระต่าย หอมถอนเอาไปไว้ให้คน นี่ พริกดูพริกนี่นี่นี่ มันอยากสวยมากเลยพริกสเปนพริกทอดนะคะ อืม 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 หอมแขกหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวค่อยขุดออกอันนี้ <laughs> ดูเอาเพื่อนๆ นี่ สงสัยถอนไม่เสร็จยายก็ถอนไปด้วยขุดหญ้าไปด้วยเนาะทำไปเรื่อยๆดูดิเนี่ยพริก พริกสเปน โหระพา อันนี้พริกไทยเรา ดูดิหอมก็ได้ตั้งเยอะ เออ หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วจ้า ดูแตกต่างกันไหมพริกที่ปลูกต่างหากกับพริกที่ปลูกในร่องไอ หอมเนาะมันก็แย่งสารอาหารกันเนาะ ไม่เป็นไรหรอกพริกนี่ยายก็กินแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวถอนเสร็จเอาปุ๋ยหมักมาใส่รดน้ำ กระเพรา ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ทุ่มครึ่งแล้วจ้า วันนี้ได้ประโยชน์สามอย่างเลย ได้ทั้งถอนหอม ได้ทั้งถอนหญ้า ได้ทั้งอาหารให้กระต่าย เออ <laughs> ได้ประโยชน์สามอย่างเลย two three in one <laughs> three in one ถอนหอม เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูเด้ออันที่ออกดอกกับอันที่ไม่ออกดอก ที่ออกดอก ที่ยายเอา ดึงเอาดอกมันไปกินนะมันก็จะไม่มีหัวนี่เห็นไหม รีบอันนี้ไม่ออกดอก นี่ ออกดอกโชคดีไปปีนี้ไม่ค่อยออกดอกถ้าออกดอกหมดไม่ได้อะไรเลยไม่มีหัว เพลอเพลอเน่า มีเยอะ ดีนะ ปีนี้ไม่ค่อยออกดอก นี่เห็นไหม ไหนเมื่อกี้เอามา นี่ ที่มันออกดอก ถ้ามันออกดอกเยอะก็ นี่ อันนี้ดีนะที่ไม่เน่า หอม หอมนี่ หอมนี่ซื้อเขาแพงมากเลย ซื้อหอมนี่หนึ่งกิโลเท่ากับหอมใหญ่ ไอ้ซื้อหอมนี่ เออ ซื้อหอมนี่หนึ่งกิโล ราคาเท่ากับหอม หอมใหญ่อย่างเงี้ย สามกิโล อันนี้ไม่ค่อยแพง อันนี้แพง เนาะ แต่เรากินแทนหอมแดงเนาะ ไว้ตำน้ำพริกทำอะไรเงี้ย ร้อนร้อนเพื่อนๆเลย <laughs> ช่วงนี้กลางวัน กลางวันเข้าสวนไม่ได้ร้อน โอ้ย มีแต่เรื่องอยากกิน มีแต่เรื่องอยากกิน ทำรวมมิตรกินไป โอ้โห รอไฟทัดสองอึดเลย อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้เอาไปให้ไก่ เนี่ย อย่างเงี้ย ที่มัน มันติดเศษดิน เอาไปให้ไก่ แต่ข้างบนเราจะดึงอย่างเงี้ย ไม่ให้มันติดเศษดินก็ เอาไปให้กระต่าย ผักชีลาว มันอยู่ไหม อันนี้ก็ขึ้นช่ายนี่ นี่ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี้มันทนหนาวได้ ยายก็เลยปล่อยปล่อยไว้ เผื่อตอนเรามาเราทำยำทำอะไรกินเนาะ ก็เลยปล่อยปล่อยมันไว้ ผักชีลาวยายเจอเยอะ แต่ว่าอยู่ในร่องพริกตรงนี้ ปล่อยให้มันรก <laughs> รกแล้วก็ <coughs> พวกสลัดพวกอะไรเงี้ย ก็ปล่อยให้มันออกดอก พอมันออกดอกมันก็ร่วงเมล็ดมันมา มันก็ขึ้น เหมือนเรดงเรดิสเนี่ย แต่มันทำความสะอาดยากอะเนาะ สวนบางคนเขาแบบ หืม เป็นร่องอย่างนี้ เขาก็เอาจอบมากระถางทางทางทาง มันก็ไปหมด เมื่อวาน เออ เมื่อวาน <laughs> เมื่อวาน ยายไปเอาสุกินีข้างบ้านนะ เขาปลูกแค่ต้นเดียวแค่นั้นแหละ เออ มันเยอะเขาก็เลยให้ยายไปเอา เออ จะได้นะถ่ายสวนเขาให้ดูไม่ได้ เออ <coughs> ปีนี้เขาไม่ได้ปลูกไอ้หอมก็ไม่ปลูก หอมก็ไม่ปลูก มันฝรั่ง มันฝรั่งไม่ปลูกนานแล้ว หอมก็ไม่ปลูก บีทรูทก็ไม่ปลูก แครอทก็ไม่ปลูก ไม่ปลูกอะไรเลยนะ ในสวนเขาที่ยายเห็นอยู่ก็คือถั่ว ถั่วกับอะไรวะ ถั่วกับมะเขือเทศ กับแตงแค่นั้นแหละ ปีนี้เขาไม่ปลูกเยอะเลย มันก็ยังเป็นดินว่างๆเปล่าๆอยู่นะ เป็นดินว่างๆเปล่าๆอยู่ โอ้ย ไป โอ้นอ กะเพรายิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย กินกะเพราบ่ ไม่ได้กินหรอกกินหญ้า สีม่วงเริ่มมาแล้วจ้ะสีม่วง สีม่วงสีม่วงสีม่วง จะเสร็จไหมล่ะเป็ดวันนี้ อยากรดน้ำผักก็อยาก ค่อยรดพรุ่งนี้ดีกว่า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆสามทุ่มละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บแล้วก็เอา ปุ๋ยมาใส่แล้วก็รดน้ำ นี่ดูพริก ดูพริกข้างนอกกับพริกข้างใน แถวนี้แมงลักทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาเด็ด นี่ เด็ดออกใส่ปุ๋ย เอาไปแช่ไว้นะคะ เห็นไหม ยายจะทำอย่างนี้ทุกปีแหละเนาะเพราะว่า พอถอนเนี่ยพอถอนหอมออกแล้ว จะปลูกอะไรล่ะ เนาะสลัดก็นู่นไปปลูกด้านโน้นแล้ว ดูดิพริกนี่พริก พริก ปลูกต่างหากกับพริกปลูกแซมในนี้แต่พวกนี้ยายไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามันเป็นพริกพริกทอดสเปน กินไม่ค่อยเยอะก็ขุดๆถมๆทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยมันจะสุกได้ทันหรือเปล่าปีนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเสียดายเสียดายพริกทุกปีเลยเพื่อนๆเลย เวลายายจะกลับไทยจะกลับไทยนะโอ้โห พริกยังเขียวอยู่เลย นี่ถั่วไทยออกดอกแล้วเด้อนี่ ว่าจะปลูกห่างๆก็ชิดกันอีกละ คอยดูเพราะไอเนี่ยเนี่ย อันนี้ ต้นใหญ่มากจะมีลูกหรือเปล่านี่ดูดิ อันนี้ก็ถั่วไทยเหมือนกันนะคะไทยแท้ ไทยแท้ดูดิต้นดูต้น สวยมากแต่มันไม่มีลูก ปีนี้ จะมีโอ้น่าจะมีนะนี่เดี๋ยวมารอลุ้นกัน อันนี้ก็ว่าถั่วไทยนี่แหละเพื่อนให้มา แต่ว่าดูดิมันมันไม่โต มันอย่างเงี้ย ต้นมันอย่างงี้ทุกปี แต่ดกมาก มันเล็กๆ แต่อันนี้มารอลุ้นกันนี่ ถ้าอันนี้ได้นะยายจะเอาพันไว้นี่ นี่เวียดนามโชคดีมากเลย นึกว่าจะไม่ได้แล้วนี่ ขึ้นเองนี่ จะเอาไว้ทำพันธุ์ก่อน ลูกใหญ่มากเสียดายเนาะ ต้มหวานอร่อย แต่ว่าตับไม่ได้ มันเหม็นเขียว แต่บางคนเขาก็ตำนะ แต่ยายไม่ตำนะ โอ้ยนี่ดู <laughs> แหมยายเยอะแยะไม่กิน ยาที่ยายถอน พากันกินใหญ่เลย ไปเข้าบ้านพอแล้ว สามทุ่มแล้ว ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านโน้นเข้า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  เออ เพื่อนเข้าบ้าน ไปอย่างนี้แหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน มะเขือเทศก็ เดินดูทุกวันทุกวัน สีเหลือง โอ้ยสีเหลืองนี่โชคดีมากได้มาต้นหนึ่งดู ต้นเดียวยายยายไม่เอาแขนงมันออกนี่ แม้ เท่ากับสองต้นนี่ ขนาดต้นนี้ต้นเดียวยังเล็กกว่าเลยนี่ อันนี้สองต้นโอ้ย ยังสุกไม่ทันหรอกยายกิน <laughs> ดูมะเขือเทศลูกนะ